สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน BPNP จะมาแนะนำชุดครัวรุ่นล่าสุดนะคะทำออกมาปี 2021 ช่วงปลายปีนี้นะคะสำหรับชุดนี้จะมีทั้งเสียงและไฟก๊อกน้ำสามารถเปิดน้ำได้จริง แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นสามารถกดน้ำแข็งได้นะคะ อุปกรณ์ในเซตนะคะ ก็จะมีหม้อพร้อมฝา ตัวหม้อจะเป็นเหล็กสังกะสีนะคะ ตรงนี้ถ้าโดนความชื้นหรือว่าโดนน้ำแล้วเช็ดทำความสะอาดไม่แห้งก็อาจจะขึ้นสนิมได้นะคะ แล้วก็จะมีกระทะ กระทะจะไม่มีฝา ตะหลิว กระชอน แล้วก็จะมีจานให้ด้วยนะคะ จานก็จะเป็นเหมือนเหล็กสังกะสี 2 ชิ้นนะคะ ประมาณนี้ ตรงที่คว่ำจานตรงนี้สามารถเลื่อนออกมาได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เลื่อนเข้าเลื่อนออกบ่อยๆ แล้วก็ตัวแผ่นจะค่อนข้างบางนะคะ ตรงนี้จะรับน้ำหนักมากไม่ได้นะคะ แล้วก็เวลาเล่นต้องระวังน้องกดตรงชั้นแบ่งครึ่งนะคะ จะทำให้หักเสียหายได้นะคะ ตรงนี้ ในเซ็ตก็จะมีเขียงให้ แต่ว่าจะไม่มีมีดนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็นจุดบาร์บีคิว จะมีอุปกรณ์ให้ 8 ชิ้น แล้วก็ไม้เสียบ 2 มีขวดพริกไทย ขวดเกลือ แล้วก็ขวดซอสพริกนะคะ แล้วก็ตรงหน้าเตาไมโครเวฟเล็กตรงนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้จริง ตรงปุ่มจะเป็นปุ่มหลอก ไม่สามารถกดได้นะคะ ตรงนี้เตาไมโครเวฟจะไม่มีเสียงมีไฟนะคะ แล้วก็หน้าเตาตรงนี้สามารถกดแล้วก็มีเสียงมีไฟแบบนี้นะคะ ใช้เป็นถ่าน 2A 2 ก้อน เวลาจะเปลี่ยนถ่านจะต้องกดที่เขี้ยวด้านในจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็กดแล้วก็ดันขึ้นจะเปลี่ยนเป็นถ่าน 2A 2 ก้อนตรงจุดนี้ เวลาใส่ก็ใส่ทางด้านขวามือไปก่อน แล้วก็จะมีเขี้ยวล็อก 2 เขี้ยวตรงนี้นะคะ กดเข้าไปทั้งสองฝั่ง หากไม่กดจะทำให้ตัวเขี้ยวหน้าเตาหักได้ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็หน้าเตาตรงนี้หมุนได้มีเสียงดังแก๊กๆทั้ง 3 จุดนะคะ ในส่วนของซิงค์น้ำ เวลาเล่นเพียงแค่ใส่น้ำไปในอ่างตรงนี้ แต่แม่ค้าจะแนะนำว่าหากน้องเล่นตามลำพังตรงนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อไม้จะไม่ได้ป้องกันน้ำนะคะ เวลาน้องเล่นจะไม่ระวัง ก็อาจจะทำให้ชุดครัวบวมแล้วก็เสียหายได้ ตรงนี้ก็คือสามารถเปิดน้ำไหลได้จริง แต่ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นกับน้ำนะคะ เพราะว่าน้องจะเล่นเลอะเทอะ อาจจะทำให้ตัวครัวบวมได้นะคะ ตรงนี้ เวลาเปิดน้ำก็จะไหลประมาณนี้นะคะ ก็คือน้ำจะต้องเล่นอยู่ในอ่างเท่านั้นนะคะ หากเลอะ อุปกรณ์ครัวต่างๆที่เป็นจุดที่เป็นไม้ก็จะทำให้บวมเสียหายนะคะ ตรงนี้จะไม่ได้รับประกันในเรื่องของ ครัวบวมน้ำนะคะ แล้วก็เวลา เทก็สามารถยกอ่าง ซิงค์น้ำตรงนี้ออกไปเทได้เลยนะคะ แต่ตามที่แจ้งไปก็แม่ค้าจะไม่แนะนำนะคะ หากเล่นต้องเล่นอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองเล่นไปกับน้องนะคะ เล่นให้น้องดูมากกว่า เพราะว่าถ้าเด็กๆถือเองก็จะไม่ระวังอาจจะทำหกเลอะเทอะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นภายในตู้ของครัวด้านใน ที่เห็นเป็นรูๆจะเป็นช่องระบายอากาศของชุดครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่กดน้ำแข็งจะมีน้ำแข็งไม้ให้2ก้อน แล้วก็ตัวแก้วจะเป็นพลาสติกนะคะ น้ำแข็งไม้แบบนี้นะคะ ก็หยอดตรงจุดนี้เลยพร้อมกัน2ก้อน ด้านใน ตู้เย็นทั้ง2ฝั่ง ด้านบนด้านล่างนะคะ เวลากด ก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเปิดตู้ทั้งหมด ภาพรวม จะประมาณนี้นะคะ ด้านบนก็สามารถวางของได้ค่อนข้างเยอะเลย พอเวลาปิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นโล่งๆ จะไม่มีประตูนะคะ ตรงช่องกลางของระหว่างครัวกับตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นด้านข้าง ฝั่งตู้เย็นแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวตู้เย็นกับตัวครัวจะยึดติดกัน แต่ว่าซิงค์น้ำจะเป็นแยกชิ้นนะคะ นี่ก็สามารถยกเคลื่อนย้ายได้เลย แล้วก็วางชิดกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแยกออกมานะคะ จะไม่ได้ยึดติดกับตัวครัวนะคะ ด้านข้างซิงค์น้ำนะคะ สำหรับชุดครัวโดยรวม ถ้าวัดจากจุดที่สูงสุดตรงตู้เย็น จะสูงประมาณ 96 เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือวัดจุดที่สูงสุดจากพื้นด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้าวัดจากจุดที่วางของด้านบนสีขาวๆนะคะ ก็จะสูงประมาณ 95 นะคะ 90.5 เซนติเมตร สำหรับตรงซิงค์น้ำวัดจากพื้นจนถึงหน้าเคาน์เตอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 46 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะวัดจากตรงครัวตรงจุดที่วางด้านบน วัดจากพื้นด้านล่างจะสูงประมาณ 88 เซนติเมตรนะคะ 88 นิดหน่อยนะคะ ความสูงก็ประมาณนี้นะคะ จุดสูงสุดเลยก็คือ 96 หน้าเคาน์เตอร์ก็จะ 46 แล้วก็ความกว้างของชุดครัวเมื่อวางต่อกันกับซิงค์น้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ 118.5 นะคะ ถ้าวัดจากครัวกับตู้เย็นตั้งรวมกันก็จะอยู่ที่ 88 นะคะ สำหรับซิงค์น้ำความกว้างอยู่ที่ 29.5 ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตั้งรวมกันก็ 118.5 ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทำออกมาเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ร้าน BPNP ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ